มิตรไมตรีไปแล้วถามว่า ใครก็ตามที่พยายามทำให้เกิดทำให้มีความหวังดีต่อผู้อื่นเกิดความปรารถนาดีต่อผู้อื่นปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขเนี่ย ถือว่าเขากำลังฝึกจิต ให้เกิดเมตตา คือเมตตากำลังเกิดที่ใจเมตตากำลังมีขึ้นที่ใจเนี่ย เป็นเมตตาภาวนาเนี่ยถือว่าเป็นจิตตภาวนาหรือไม่ เป็นไหมคะ เป็นเอาละทีนี้อย่างอื่นก็เลยเหมือนกัน
เป็นค่ะ
เมื่อใดก็ตามทำให้เกิดทำให้มีความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์เรียกว่ากรุณาภาวนา เพราะฉะนั้นกรุณาภาวนาก็เป็น จิตตภาวนา เอาต่อไป เวลาเห็นใครได้ดี เราก็พลอยมีความสุขไปกับเขานี่เป็นอีกอันหนึ่งที่สุขง่ายๆ นะสุขง่ายๆไม่ต้องนั่งจนก้นแฉะไม่ต้องนั่งจนก้นด้านเนี่ยนะ แต่มีความสุขเมื่อเห็นเขามีความสุข เราเห็นเด็กบางคนเป็นเด็กมีบุญนะฮะ หน้าตาผ่องใส แล้วนิสัยดีดีพ่อแม่ไม่ต้องสอนมาก แต่เขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อยพอเราเห็นปั๊บเราก็พลอยมีความสุขไปกับเด็กคนนี้เขาเรียกว่ามุทิตา คือพลอยยินดี เนาะโอ้เด็กคนนี้ทำไมเป็นเด็กมีบุญจังเลยแม่เขาก็รีบเล่าเลย ไม่ได้สอนอะไรมากเลยนะคะเนี่ย เขารู้ของเขาเยอะเลยค่ะ เนี่ยเขาฉลาด วันนั้นพ่อเขาไม่สบายนะ อีฉันก็ไม่อยู่บ้านเนี่ยแต่เขาจัดการหมดเลยค่ะอู้ดิฉันนี่กลับมานี่เป็นปลื้มอะไรเงี้ยพอเราฟังเสร็จเราก็พลอย มุทิตา
ค่ะ
ทำให้เกิดทำให้มีความชื่นชมยินดีในความดีของคนอื่นอย่างนี้ เรียกว่ามุทิตาภาวนา ซึ่งก็ถือว่าเป็น
จิต
จิตต
ต
ภาวนา
ภาวนา
คือเป็นกระบวนการทำให้เกิดให้มีคุณงามความดีขึ้นที่จิตที่ใจเข้าใจไหม อืม ต่อไป เมื่อมีเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถจะเมตตาได้คือจะให้ความสุขกับเขาก็ไม่ได้ จะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ก็ไม่ได้ จะชื่นชมมุทิตาก็ไม่ได้มันไม่ใช่จังหวะไม่ใช่โอกาส เขากำลังเป็นไปตามเจตนาที่เขาตั้งไว้ เราก็ต้องอุเบกขาภาวนาเข้าใจไหม เช่น พ่อแม่ที่เป็นมิตรไมตรีกับลูกหวังดีกับลูกช่วยให้ลูกมีความสุข เมื่อลูกมีความทุกข์ก็ช่วยให้ลูกพ้นทุกข์สั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีอย่าทำผิดศีลผิดธรรมสอนสารพัด ได้เวลาลูกได้ดีแม่ก็พลอยมุทิตา แต่วันหนึ่ง แม่ก็ได้รับจดหมายได้รับโทรศัพท์จากตำรวจว่า ตอนนี้ลูกของคุณติดคุก และ มีคำสั่งห้ามเยี่ยมห้ามประกัน เพราะลูกของคุณทำผิดใหญ่หลวงมาก เรางงมากเลย อะไรนะ เราสอนลูกเราดีมากเลยนะเนี่ย เราทั้งเมตตาทั้งกรุณาทั้งมุทิตากับลูกเราอย่างสุดฤทธิ์สุดเดช ลูกเราเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง ตำรวจก็บอกว่า คุณต้องยอมรับและคุณต้องทำใจนะเพราะว่าลูกของคุณทำผิดร้ายแรงมาก ปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ เจ็ดศพ ความผิดร้ายแรงมาก ตอนนี้ ติดคุกห้ามเยี่ยมห้ามประกัน เราหายใจยาวๆลึกๆเลยนะฮะ มันเป็นไปได้ยังไง อย่างเงี้ยเราก็เลยถามตำรวจว่าคุณตำรวจคะดิฉันเนี่ยเลี้ยงลูกดิฉันมาดีมากเลยนะคะ ดิฉันไม่ใช่โฆษณานะคะแต่ดิฉันเลี้ยงดีจริงๆทำไมลูกดิฉันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไง เขาก็ถามเราว่า คุณคุณคุณอยู่จังหวัดไหนเราก็บอกอ๋อดิฉันอยู่เชียงรายค่ะ เอาผมขอโทษด้วยนะครับผมลืมบอกไปว่าผมโทรศัพท์มาจากสุราษฎร์ โอ้ เราอยู่เชียงราย แต่ลูกเราไปติดคุกสุราษฎร์ได้ยังไง เขาก็บอกว่าลูกคุณไปเรียนที่กรุงเทพนานแล้วใช่ไหมเราก็บอกใช่ ลูกไปเรียนออกจากบ้านไปเรียนหนังสือไปอยู่หอพักอะไร ร่วมสิบปีละ แล้วเขากลับบ้านบ่อยไหม ก็ไม่ค่อยบ่อยเพราะเขาอ้างว่าต้องเรียนซัมเมอร์ต้องอะไรต่อมีอะไร หลังๆมาพฤติกรรมของลูกคุณเปลี่ยนไหม ก็เปลี่ยนไปบ้างเราก็นึกว่าเป็นวัยรุ่นธรรมดา แต่ไม่หรอกครับเด็กคนนี้ไปเข้าแก๊งแก๊งโจรเลย นะ เมื่อตอนเด็กๆเขาอาจจะดีนะ แต่หลังๆมาเนี่ยเข้าไปอยู่กับกลุ่มแก๊งโจรตำรวจจับได้หลายครั้งแล้วก็ปล่อยตัวไป แต่ครั้งนี้เขาผิดร้ายแรงมาก คงจะถูกประหารชีวิตอะไรเงี้ย ตอนนี้ต้องหายใจยาวๆลึกๆไหมคะ ถ้าทำใจไม่ได้ช็อกไหม ช็อกหรือเครียดไหม นอนหลับหรือไม่หลับ แต่ถ้าเราถ้าเราทำใจได้นะว่าอืม ก่อนจะมาเกิดมันก็ไม่ขออนุญาตเราเลยนะเข้าท้องเราเฉยเลย พอเกิดมาแล้วเราก็สอนดีๆอยากไปเรียนกรุงเทพเราก็ส่งไปเรียนเราก็ส่งเงินให้ทุกเทอม กลับมาบ้านเราก็สอนให้เป็นคนดีทุกอย่างเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดทบทวนหน้าที่ของเราแล้วเราไม่ได้บกพร่องในหน้าที่แต่เข้าไปคบคนชั่วเป็นมิตรทำผิดร้ายแรงอย่างนี้ตามตามกฎหมายบ้านเมืองเนี่ย ต้องถูกประหารชีวิตเราก็ต้อง อุเบกขาละตอนนี้นะ ซึ่งยากไหมคะ ยากไหมคะ ต้องฝึกไว้ก่อนไหมคะ ถ้าไม่ฝึกไว้ก่อนอยู่ๆให้อุเบกขาได้ไหมคะพวกเราเดินบนพื้นเนี่ยนะฮะ เดินบนพื้นเนี่ย เราเดินสบายๆนะเดินไปเดินมาสบายๆต่อมาอาจารย์ก็มาขีดเส้นเนาะ มีความกว้างเท่ากับสองเท้าเราเนี่ยนะฮะ อาจารย์ขีดเส้นตรงยาวเนี่ยอาจารย์ก็บอกให้เดินอยู่ในกรอบนี้ ห้ามออกนอกกรอบ เดินไปแล้วก็เดินกลับเราก็บอกสบายมากจริงหรือเปล่า เราก็เดินไปเดินเดินเดินแล้วก็เดินกลับ ไม่เห็นมีปัญหา ต่อมาอาจารย์ก็เอาไม้ซึ่งมีความกว้างเท่ากับสองเท้าเราเลยเนี่ย ไปวางพาดเหวนึกออกไหมฮะ แล้วอาจารย์ก็บอกไปเดินบนไม้เนี่ยเดินไปก็เดินมาด้วยความสบายใจ เราเริ่มไม่สบายใจแล้วใช่ไหม ห้วย ห้วย ก็เดินเหมือนเมื่อกี้นี่แหละ ก็เดินเหมือนเดินบนพื้นเนี่ยเดินไปก็เดินมา เราโอ้ยแต่เมื่อกี้นี่ข้างๆมันเป็นพื้นนะแต่เดี๋ยวนี้ข้างๆมันเป็นเหวนะ เขาก็สอนเราว่าอย่าไปดูเหวสิให้ดูเฉพาะเท้าเราเนี่ย เดินไป อย่าไปดูที่เหวให้ดูที่เท้า เราก็ มาทำอะไรอ่ะ งั้นมาฝึกใหม่มาฝึกเดินบนพื้นนี่แหละแล้วดูที่เท้าเดินแล้วก็ฝึกฝึกเสร็จแล้วแล้วก็ไปเริ่มเดินตรงนั้น ตอนแรกก็เอาไม้จับก่อนนึกไหมฮะเอาไม้จับแล้วค่อยๆเดินอ่าเดินไปเดินมาได้รอบหนึ่งเดินไปเดินมาสองรอบอ่ะชักชำนาญต่อไปเดินเองอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเกิดจากการฝึกใช่ไหมคะ นักกายกรรมที่ขึ้นไปห้อยโหนโจรทยานไปเดินบนลวดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำได้เพราะเขา ฝึก เพราะนั้นเราเองก็ต้องฝึกให้มีเมตตาเกิดที่ใจบ่อยๆดีไหมคะ ต่อไปฝึกอะไรอีกอะ ต่อเลย เอาเริ่มตั้งแต่เมตตาก่อน ต่อไปนี้เอาว่าตามอาจารย์
ต่อไปนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งใจ
จะตั้งใจ
ฝึกจิตฝึกใจ
ฝึกจิตฝึกใจ
ให้เกิดเมตตาบ่อย
ให้เกิดเมตตาบ่อยๆ
ๆให้ปรารถนาดี
ให้ปรารถนาด
ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขบ่อยๆ
ี ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขบ่อยๆ
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งใจ
จะตั้งใจ
ฝึกจิต
ฝึกจิต
ให้เกิดกรุณาบ่อยๆปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์
ให้เกิดกรุณาบ่อยๆ ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์
คิดช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์
คิดช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์
บ่อยๆต่อไปนี้
บ่อยๆ ต่อไปนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งใจ
จะตั้งใจ
เจริญมุทิตาภาวนาบ่อยๆ
เจริญมุทิตาภาวนาบ่อยๆคือพลอยยินด
คือพลอยยินดี พลอยีชื่นชม
พลอยชื่นชม
กับความดี
กับความด
ความสุขของผู้อื่น
ี ความสุขของผู้อื่น
บ่อยๆ
บ่อยๆ
ต่อไปนี้
ต่อไปนี
ข้าพ้เจ้า
ข้าพเจ้า
จะฝึกจิตฝึกใจ
จะฝึกจิตฝึกใจ
ให้มีอุเบกขาภาวนาบ่อยๆ
ให้มีอุเบกขาภาวนาบ่อยๆ
คือยอมรับ
คือยอมรับ
ว่าสัตว์โลก
ว่าสัตว์โลก
เป็นไปตามเจตนา
เป็นไปตามเจตนา
หรือสัตว์โลก
หรือสัตว์โลก
เป็นไปตามกรรม
เป็นไปตามกรรม
นะสี่ตัวเนี้ยฮะ เมตตาภาวนามุทิกรุณาภาวนามุทิตาภาวนาอุเบกขาภาวนา เป็นจิตตภาวนาไหมคะ เป็นไหมคะเป็นเอาต่อไปฝึกจิตให้สงบเป็นสมาธิเป็นจิตตภาวนาไหมคะ
เป็น เป็นค่ะ
เป็น
เป็นค่ะ
ต่อไปฝึกจิตให้อดทนเป็นจิตตภาวนาไหมคะ
เป็นค่ะ
เข้าใจไหมฮะเพราะนั้นคำว่าจิตตภาวนานี่กว้างเข้าใจไหมฮะคลุมหมดเลยทั้งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสมาธิสมถะพวกนี้เป็นจิตตภาวนาหมดเลย นะคะต่อไปปัญญาภาวนาคืออะไร ว่าตามอาจารย์นะ ปัญญาภาวนาคือ
ปัญญาภาวนาคือ
การฝึกฝน
การฝึกฝน
อบรมจิตใจ
อบรมจิตใจ
ให้เกิดให้มี
ให้เกิดให้มี
ความรู้ทั่วถึง
ความรู้ทั่วถึง
ในอริยสัจสี่
ในอริยสัจสี่
ไหนพูดเองสิ
ปัญญา
ปัญญาภาวนา
ภาวนา
คือการฝึกจิตฝึกใจ
การ
ให้เกิดความรู้ทั่วถึงในอริยสัจสี่ ปัญญามาจากคำว่าปะบวกยา ปะแปลว่าทั่วถึงหรือแปลว่าทั้งหมดหรือแปลว่าเลิศก็ได้แปลว่าก่อนก็ได้นะ ยาแปลว่ารู้เพราะนั้นปะบวกยากลายเป็นปัญญาก็แปลว่ารู้ทั่ว รู้ทั้งหมดในอริยสัจสี่ รู้ในวิถีทางดำเนินชีวิตให้ถึงความดับทุกข์อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าปัญญา พวกเราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ ยกตัวอย่างดีกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง มีปัญหาครอบครัว เราอยู่บ้านใกล้เขาไงเราได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันลงเล้งลงเล้งเราก็ไปเงี่ยหูลงฟังโอ้โหเรารู้เรื่องหมดเลย พ่อมันด่าว่าอย่างนี้แม่ด่าว่าอย่างนี้ผัวด่าว่าอย่างนี้ลูกเรา หนึ่งชั่วโมง สักพักหนึ่งนะเราก็ได้ยินเสียงพูดเบาๆ แล้วก็เงี่ยหูเข้าไปใกล้ไปฟังเราได้ยินเสียงผู้หญิงคนนี้ พูดเบาๆชี้แจงทำความเข้าใจสักพักหนึ่งปัญหาทั้งหมดจบลงเลยยิ้มแย้มแจ่มใสดีกัน ผู้หญิงคนนี้มีปัญญาไหมคะ
มีค่ะ
อ้าวทำไมเราสรุปได้หรอว่าเขามีปัญญา เขามีปัญญาดับทุกข์ให้ตัวเองและดับทุกข์ให้ทั้งครอบครัวถือว่าเขามีปัญญา เข้าใจไหม มีเด็กอีกคนนึงฮะ เดินไปเอาเชือกมัด แล้วคิดกำลังจะแขวนคอตาย เพื่อนเขาก็เดินเข้าไปแล้วเพื่อนเขาก็คุยคุยคุยพูดพูดพูดแป๊บเดียว เด็กคนนั้นก็ไปถอดถอดเชือกลงมา แล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ไปทำงาน แสดงว่าเพื่อนเขามาพูดอย่างมี ปัญญาเพราะช่วยแก้ทุกข์ให้กับคนที่จะฆ่าตัวตายได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจำปัญญาไม่ได้
ปัญญา
เราก็จำสั้นๆว่าปัญญาคือการดำเนินชีวิตแล้วสามารถดับทุกข์ดับโทษ อย่างถูกศีลถูกธรรมได้นั่นเอง นี่คือความมีปัญญานะลุงนะ ถ้าใครเนี่ยดำเนินชีวิตแล้วเดี๋ยวก็ทุกข์ใจเดี๋ยวก็ทุกข์กายเดี๋ยวก็ทุกข์ใจเดี๋ยวก็ทุกข์โอ้แสดงว่าขาด
ปัญญา
ปัญญา แต่ใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตแล้วสุขกายสุขใจช่วยให้ตัวเองพ้นทุกข์กายพ้นทุกข์ใจและยังช่วยให้คนอื่นพ้นทุกข์กายทุกข์ใจอีกแสดงว่าคนนั้นเป็นคนมีปัญญา
ปัญญา
ง่ายๆนะคะ วันนี้ได้ภาวนาสี่ภาวนาคือ กายภาวนาสอง
ศีลภาวนา สามจิตตภาวนา สี่ปัญญาภาวนา
ชัดเจนไหมคะ หลักธรรมของชาวบ้านคือทานศีลภาวนา จบหรือยัง จบแล้วครบแล้วเรามีหน้าที่ปฏิบัติตามนะคะ เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งวัน กับอีกครึ่งหนึ่ง นะฮะอาจารย์ให้ความรู้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสสอนพวกเราไว้เป็นหัวข้อใหญ่ๆ พวกเราก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วยการมีสติ ในการเคลื่อนไหวร่างกายเดี๋ยวจะลุกขึ้นเดี๋ยวจะเดินไปเติมดินน้ำไฟลมเข้าไปในร่างกายนะก็จงทำอย่างผู้มีสติ จงปฏิบัติธรรมขณะเคลื่อนไหวร่างกาย ขณะที่เดินไปไม่จำเป็นต้องพูดขณะที่ตักอาหารไม่จำเป็นต้องพูดคุยกันในขณะที่บริโภคอาหารก็ไม่จำเป็นต้องพูดคุยกันเมื่อเราไม่พูดคุยเราก็จะมีสติมีการติดตามดูการเคลื่อนไหวว่ากินทำไมนะฮะ ทำไมต้องกินด้วยเนี่ยอ๋อกินเพื่อดับทุกข์นะแล้วกินเสร็จมันจะเกิดอะไรเนี่ยรู้เลยอ๋อเกิดทุกข์ มันจะปวดท้องถ่าย แล้วมีวิธีดับทุกข์เรียบร้อยยังอ๋อมีแล้วทางวัดมีส้วมให้เรียบร้อย ก็ดับทุกข์ได้ โอ้ชีวิตนี่มันไม่ใช่เรื่องน่ารื่นรมแต่เป็นเรื่องของทุกข์และความดับทุกข์ นะคะ อากาศก็ร้อนร้อนเมษาเป็นธรรมดา ถ้าถามนะฮะ ถ้าอาจารย์จะโทรศัพท์ไปถามโลกเขานะ ว่าสิเฮ็ดจังไดต้องมีหน้าร้อนด้วยเนี่ยนะ ทางโลกเขาก็จะตอบว่า ถ้าให้ฝนตกทั้งปีเอาไม่เอาพวกเราตอบสิ ให้หนาวเย็นทั้งปีเอาไม่เอา
ไม่เอา
ก็จบแล้วไง มันก็ต้องมีหน้าร้อนบ้างหน้าฝนบ้างหน้าหนาวบ้างก็แฮปปี้ดีเนาะไม่ซ้ำซากแล้วก็ทำให้ดินน้ำไฟลมก็ได้ปรับเปลี่ยนแล้วร่างกายเราก็เกิดการปรับสมดุลหน้าร้อนก็ขับเหงื่อขับอะไรออกมาเนาะล้างพิษล้างอะไรออกมาดีไหมคะ อืมอะไรที่มันไม่แห้งก็เอามาตากแห้งได้อะไรอย่างเงี้ยดูมันก็ดีไปหมดแหละเนาะ ทำใจให้ดี ถ้าเขาถามว่าไป Nirotharam เนี่ยไม่ร้อนเหรอก็บอกโอ้โหซาวน่าเธอ เออปกติต้องเสียเงินไปซาว